สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชม ที่น่ารักทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องท๊อปแท๊ปหกล้อไฮโซ ท๊อปแท๊ปพากินพาเที่ยว เพจ ที แอนด์ ที รถดำแต่งสวยแห่งประเทศไทย แล้วก็ Facebook ท๊อปแท๊ปพากินพาเที่ยวครับ Facebook นะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมนะครับมา ดูบรรยากาศหลังฝนตก นะครับ หลังฝนตกเมื่อวาน นะครับวันนี้ผมพา เจ เอ็ม ไปหาหมอไปต่อคิวโอ้คนเยอะ ก็จะทะลุมาหน้างานได้ก็ปาเข้าไปบ่ายสอง นี่บ่ายสองจะบ่ายสามครับนี่ ก็ยังไงก็ต้องทำครับ นี่มันก็เหลือไม่เยอะหรอก ดึงดินพวกนี้ขึ้นมา ดึงดินพวกนี้ขึ้นมา แล้วก็เอารถ นีโม่ปั้น คันนะครับปั้นให้ได้ประมาณนี้แหละ เอารถขึ้นยืนข้างบนให้เต็มแท็กพอดีแล้วก็เขาจะปลูกกล้วยสองฝั่ง นะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ แล้วก็งานต่อไป ที่เราจะทำเขาจองตัวไว้แล้วไม่รู้ว่าจะทำให้เขาได้ไหม เขาว่าจะทำเป็นชั่วโมง นะครับก็คือวางท่อนี่ปักเอาไว้แล้วพรุ่งนี้ วางท่อยังไงมาฟังกัน นะครับ วางท่อ นี่ นี่ครับ วางจากนี่ไปหาหลักนู่น นะครับนี่หนึ่งเส้นอันนั้นหนึ่งเส้นนะครับ ฝั่งนี้อีกหนึ่งเส้น ยิงไปหานั่นแหละ เอาดินขึ้นทำถนน ท่อหน้ากว้างเมตรลงลึกเมตรนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะ ขุดวางท่อไหมลงไปลึกเมตรหนึ่ง เอาดินฟาดขึ้นมานะครับ แล้วก็ตรงนี้อีก แกเป็นโยธาจังหวัดนะ เป็นตะคุยยากยาก แล้วนักวิชาการไหม เราพูดนี่โอ้ฟังน้ำบ่ทันหรอกบ่บ่ได้บ่เลย ยืนกุมหำอย่างเดียวครับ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 อย่างเดียว ฟังไม่ทันหรอก อันนี้ก็ท่ออีกนะครับ อันนี้ก็วางท่อเหมือนกันไปชนกอไผ่ นี่ วางจากนี่ ไปลงสระ นะครับ แล้วก็อีกหลักหนึ่งตรงนี้ เป็นงานชั่วโมงครับ ทำไป ทำได้ก็ทำไป เรารู้ว่าเราจะเอาแบบไหนก็เราก็ทำตามสั่งแล้วก็แกก็จะให้รถไถนี่ไถให้ ลบคันคูออกแล้วก็ไถเป็นนาปลูกข้าว อันนี้ก็น่าจะลบออกปลูกข้าว นะครับ รถไถก็คิดเป็นชั่วโมงไปเดี๋ยวยังไงก็ ว่ากันไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ อันนี้เหลือปั้นตรงนี้นี่นี่จะอธิบายอย่างนี้ ไอ้ที่เอาดินมากองกองเอาไว้นี่ นะครับ ก็คือว่า อันนี้คือเอาดินมากองกองเอาไว้นะครับ นี่นะครับ นี่ เราจะปั้นคันคูนะครับ ปั้นใส่ที่เดิมนี่แหละ ไม่ได้ไปใส่อะไรหรอก นี่ เอารถแมคโครยืนปั้นตบหลัง ไปอย่างนี้ครับ เหมือนอันนี้แหละนี่ ไปอย่างนี้ ดึงดินเข้ามาที่มันเทไม่ถึงก็ดึงเข้ามาปิด อันนี้ก็จะได้โกยไกลหน่อยเพราะว่าถอยไม่ถึง โกยตรงนั้นมาเปิดตรงนี้ นะครับจิ้มจิ้มจิ้มแล้วก็เดินไปจิ้มจิ้มจิ้มแล้วก็เดินไป ผมทำตรงนี้ก่อนครับวันนี้ ทำตรงนี้ก่อนปุ๊บทำตรงนี้เสร็จนะครับพวกข้างล่างนี้ก็เสร็จ แล้วก็จะวางท่อ อาจจะวางท่อวันนี้แหละ สามจุดอันนี้งานแถมครับ สามจุดนะครับ ลอกคันนานะครับลอกเรียบร้อย เป็นที่น่าพอใจครับ ตัดออกเป็นคันนาเดียวกัน เหมาหมื่นเก้านะตรงนี้เหมาเรียบร้อยไปละ ก็เอาดินมาใส่นี่แหละหมื่นเก้า ถมสระตรงไมโครจอดด้วย แล้วก็มานี่ นะครับ คิวละสามสิบบาทนั่นแหละ ก็เสร็จไปแล้ว ถ้าตั้งใจทำจริงๆสองวันเสร็จครับอันนี้ <laughs> โอ้โหทั้งไปขายรถนะครับ ทั้งเป็นเซลล์ขายรถทั้ง ติดต่อธุระเรื่องอู้ปรึกษาทนาย เรื่องรถนี่แหละหลายอย่างอู้ ทำเพื่อประชาชนจริงๆลงสสซะบ่ พรรคความหวังใหญ่เบอร์ห้าร้อย สอแสบดากพรรคสอแสบดาก นำทีมโดยหัวหน้าสอแสบดาก อันนี้ก็จะปั้นเสร็จปุ๊บก็จะเอารถไถลงหางผมไม่รู้ว่า <laughs> ใครจะลงหางให้แกนะผมลงหางรถไถไม่เป็นเด้ ผู้ใดสิมาไถให้เราบุ สิไถจังเดมันสิเป็นหน้าให้นี่ผมไถนาไม่เป็นเด้ ผมจะเริ่มลงหางจากตรงไหนทำไมมันโคตรโค้งอย่างนี้นะ โอ้แย่ แย่นะพี่น้องนะ ไม่รู้เหมือนกันนะพี่น้อง ว่าผมจะทำยังไง เห็นแต่อ้วนมันทำอยู่ข้างล่าง นี่ครับเดี๋ยวตรงนี้ก็เก็บ เนี่ยดึงไอ้พวกนี้แหละขึ้นไปเก็บ ต่อจากตรงนี้ไป นะครับ พอตรงนี้เสร็จวางข้ออะไรเสร็จนู่น งานสุดท้าย เก็บ นี่ครับ ตรงไปนี่ ดึง ดึงพวกนี้ขึ้นมาแล้วก็ดึงตรงนั้นขึ้นไปมันจะเป็นทางขึ้นลงจากบ้านจากหน้ารถเนี่ย ไปลงเชื่อมเส้นนั้นไปนู่นอ้อมไปนู่น แล้วเส้นนี้ก็ไปเชื่อมเส้นนั้นแหละที่พาดลงมานะครับ ดินของเราสำรองไว้หมดแล้วเอาไมคโครดึงขึ้นไป ดึงเวียงขึ้นมาปั้นเป็นทางไป ง่ายๆครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ ปาร์คอาจจะระบีอยู่ครับ วันนี้ปาร์คสบายนะนั่งดู ให้เกตเก็บตรงนี้แหละ นะครับผมก็จะโกย ตรงนี้มาเปิดเปิดเปิดใส่ อันนี้ก็แบ่งดินมาทางนี้ ปั้นทาง นะครับอันนี้ก็เคลียร์เคลียร์ลง แล้วก็เฉลี่ยเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วให้ป้าเก็บไถเก็บตรงนี้ดินฝั่งนี้กองกองนี่เอามาปั้นเป็นทางตรงนี้ นะครับปิดปิดที่เดิมคืน อันนี้ก็เกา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  ให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน นะครับ ตรงนี้ก็เป็นทาง นะ เก็บเก็บไอ้ทางแบนๆเนี่ยเขาเปลี่ยนแผนทีแรกว่าจะเป็นทางเลยเก็บตรงนี้ขึ้นมา ให้อยู่มานี้ครับสูงเท่ากันเนี่ย เพราะว่าทางตรงนี้ยังไม่ได้ใช้ก็ได้เพราะว่า จะเอาพื้นนาไว้ทำก่อนทีนี้ทางมันจะอยู่ตรงเนี้ยตรงรถยืนอยู่เนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาจะมาอยู่จริงๆเขาก็จะเอาทางตรงนี้แหละเกตออก ก็เลยให้เอาตรงนี้ เปิดเปิดเปิดเข้าตรงนั้นก็ไปทางนู้น นะครับ ทำเหมือนเยอะแต่ถ้าทำจริงๆก็เหลือไม่เยอะครับ ดูหน้างานว่าเหลือเยอะแต่ไม่เยอะหรอก เหลือนิดเดียว ถ้ารถได้ทำแล้วนะครับนิดเดียวแค่นั้น เสร็จไหม อยากทำงานแล้ว เดี๋ยว power bank ก่อนเผื่อได้ไลฟ์สด ถ้าอยากจะดูไลฟ์สดก็เข้าไปดูได้ครับช่องท๊อปแท๊ปพากินพาเที่ยว ดูย้อนหลัง ดูแล้วก็อย่าลืมกดคลิปเออกดไลค์ ในอ่า stream สดด้วยนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่กดติดตาม ถ้าไปจากช่องท๊อปแท๊ปหกล้อไฮโซก็ไปกดติดตามช่องท๊อปแท๊ปพากินพาเที่ยวเอาไว้เลยครับ กดกระดิ่งไว้เลยเวลาไลฟ์สดมันจะขึ้นเตือนตลอดนะครับ คุณก็จะทันคลิปใหม่ๆ stream สดได้สนุกสนานพร้อมกัน
เดี๋ยวใช่
โอ้เราเคลียร์จนงามแล้วตอนนั้น ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ฮะ
เห็นไว้ เรียงเก็บไว้
กาโต๊ะกับสิเกียรตินี่เด้ไอ้สิเคลียร์เคลียร์ออกตัวกันไล่ดินให้มันเสมอกัน นะ เคลียร์รถไถเนี่ย
แกรถไอ้ดิ
ฮะ
แกรถไถดิ
เคลียร์รถไถว่ามันอยู่รถกระบะถึง
ใช่
จักแล้วไปหามึงดู ได้ผมรองเท้ามาใหม่ อันนี้อะไรเนี่ยโอ้ ทั้งมีดทั้งอะไรฮะ ผมนี่เป็นคนที่สะอาดนะครับถ้า ใคร ใครไม่สะอาดก็อยู่กับผมยาก เอาเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดแล้วกันเด้อ ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมจะลงคลิปนี้ก่อนแล้วก็จะไลฟ์สดนะครับค่อยตามกันมาดูอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับช่องท๊อปแท๊ปพากินพาเที่ยวนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ